สวัสดีครับ ผมหมอยงครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า คุณหมอคะ ประจำเดือนหนูมาครั้งนี้วันแรกเป็นเลือด ครั้งวันต่อมาไม่มีเลือดเลยค่ะ แต่ก็มีบางช่วงที่ประจำเดือนหนูมันจะมาเป็นแบบนี้ หนูเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คำตอบก็คือ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าประจำเดือนที่หนูมาเนี่ยมันผิดปกตินะครับ แต่ผิดปกติแบบไหนก็ต้องดูว่าหนึ่งคือเลือดประจำเดือนหนูมาทั้งหมดกี่วันนะครับ โดยปกติแล้วประจำเดือนเนี่ยจะมาเฉลี่ยแล้วประมาณห้าวันนะครับ บางคนก็อาจจะมาสามวัน บางคนก็อาจจะมาเจ็ดวัน ประจำเดือนก็จะมาตั้งแต่สามถึงเจ็ดวัน อันนี้คือปกตินะครับ ถ้าเกินเจ็ดวันก็คือผิดปกติ ถ้าน้อยกว่าสามวันก็ผิดปกติเหมือนกันครับ สิ่งที่สองที่ต้องดูนะครับของประจำเดือนก็คือต้องดูว่าประจำเดือนมาเป็นวงรอบ ปกติไหม หมายความว่าประจำเดือนมาวันแรกเมื่อไหร่ มีประจำเดือนแล้วหมดประจำเดือน แล้วประจำเดือนมาอีกทีเมื่อไหร่เนี่ย วันแรกของประจำเดือนรอบนี้กับวันแรกของประจำเดือนรอบถัดไปเนี่ย เราจะต้องดูว่ามันห่างกันกี่วัน ถ้าห่างกันน้อยกว่าสามอาทิตย์หรือยี่สิบเอ็ดวัน อันนี้คือมาประจำเดือนมาเร็วกว่าปกติ อันนี้ผิดปกตินะครับ ถ้าประจำเดือนมาห่างกันมากกว่าสามสิบห้าวันขึ้นไป ก็ถือว่าประจำเดือนมาห่างมาก อันนี้ก็ผิดปกติเหมือนกันครับ สรุปเรื่องของวงรอบประจำเดือนถ้ามาในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วัน อันนี้คือปกติครับ สิ่งสุดท้ายที่ต้องดูเกี่ยวข้องกับประจำเดือนก็คือเรื่องของปริมาณของเลือดประจำเดือนที่มาในแต่ละหนึ่งรอบเดือนนะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยมากี่ซีซีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเลือดประจำเดือนจะมาเฉลี่ยตลอดหนึ่งวงรอบเดือน ไม่ว่าจะเป็นกี่วันก็แล้วแต่เอามารวมกันนะครับ จะประมาณ สามสิบ จนถึง แปดสิบ ซีซี ต่อหนึ่งรอบประจำเดือน ทั้งนี้ก็ขึ้นกับการใช้ผ้าอนามัยของแต่ละคนครับ บางคนใช้ผ้าอนามัยแบบสอด แบบแผ่น บางคนเปื้อนนิดเดียวก็เปลี่ยน บางคนก็ชุ่มๆแล้วค่อยเปลี่ยน เราจะบอกจำนวนแผ่นต่อวันเนี่ยมันลำบากครับ เพราะแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกัน ส่วนในคำถามที่บอกว่าวันแรกเป็นเลือด ครั้งต่อมาไม่มีเลยเนี่ย ส่วนใหญ่อาจจะเป็นเลือดที่มาจากเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับ หรือเป็นเลือดที่มาจากปากมดลูก มันก็เลยทำให้มีสีเลือดจางลง เสมือนดูเหมือนไม่มีนะครับ ถ้าเลือดที่ออกมาอาจจะไม่ใช่เลือดในส่วนของเลือดประจำเดือนก็ได้ครับ อาจจะเป็นเลือดที่เกิดขึ้นในช่วงตกไข่ครับ ช่วงนั้นน่ะจะมีเมือกที่ออกมาจากปากมดลูกออกมา พอมาผสมกับเลือดประจำเดือน มันก็เลยออกมาเป็นสีชมพูจางๆ เวลาดูก็เลยเหมือนกับว่าจะไม่มีประจำเดือนก็ได้นะครับ หรือในคุณผู้หญิงบางคนอาจจะมีเลือดเก่าที่ค้างอยู่ในโพรงมดลูก เวลาปนออกมา มันก็อาจจะเป็นสีน้ำตาลหรือน้ำตาลเข้มก็ได้ครับ สรุปในเคสนี้นะครับก็อยากให้หนูไปจดรายละเอียดของประจำเดือนที่หมอบอกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนวันที่มา ระยะห่างของรอบประจำเดือนในแต่ละวงรอบนะครับ รวมถึงปริมาณเลือดที่มาตลอดทั้งวงรอบประจำเดือนว่าเป็นยังไง จดให้ละเอียดแล้วก็ไปพบคุณหมอสูนะครับเพื่อให้คุณหมอวินิจฉัยครับว่าเลือดประจำเดือนมันปกติจริงหรือเปล่า นอกจากนี้อาจจะต้องไปตรวจภายในนะครับแล้วก็อัลตราซาวด์เพื่อเช็คดูเยื่อบุโพรงมดลูกว่ามีการหนาตัวปกติหรือไม่ ถ้าใครมีปัญหาอยากปรึกษาหมอยงนะครับก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok ได้เลยครับทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ